นั้นก็ซอมบี้แมนซับบันนี่แคน ของอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเอ้ยอันดับสองของเซิร์ฟอืมอืมต้องต้องต้องที่ผมจะมาเล่นนี่ฮะทุกคนซอมบี้แมนของอันดับสองของเซิร์ฟผมนะ นี่กาโร่โอ้โหห้าดาวม่วงด้วย อืมแจ่มไปเลยฮะนี่ดูดิ skin บีดคิงด้วยนะเท่มากฮะกดไลค์ให้เลยหนึ่งที โอเคฮะทุกคน ดูของผมดิฮะทุกคนอืมดูทีนั้นมันร่อยหรอไม่รู้ฮะ แต่ว่าลิลลี่แกน่ารักโอเคฮาสมากิด้วย นี่คนนี้ก็มีนะแต่ว่าเขาเอาทีมอะไรมาไม่รู้ไปตั้งตั้งเป็นหน้าพลังนะฮะทุกคน นี่ซอมบี้แมนอยู่ข้างหน้าเลย ข้างหน้าดีกว่าอันดับหนึ่งอ่ะเพราะว่าอันดับหนึ่งพลังเยอะกว่าอยู่ข้างๆกันไปเลย ก็อยู่ตรงนี้ฮะโกเอสึมันแทงได้นะพลังโคตรเยอะเลยโกเอสึ โอเคมา แจ๋วฮาเดะเปิดก่อนเนาะตีธรรมดาไป จากนั้นก็โกเอสึบาฮาและเงาไป จากนั้นก็ซอมบี้แมนซับบันนี่แคน ของอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเอ้ยอันดับสองของเซิร์ฟอืมอืมต้มต้มต้ม โอ้หกแสนสี่ห้าถือว่าแรงอยู่นะ นี่ก็ยิงธรรมดาไปเนาะเตะกระดูกหักเรียบร้อย แล้วเตะธรรมดาไปของผมนี่หนึ่งแสนเก้าตีธรรมดาก็บาฮาเงา อืมจบง่ายเกินไปฮะทุกคน รับไม่ได้ขออีกรอบหนึ่งนะ นี่ได้เศษจีนอลด้วย <laughs> โอเคฮะทุกคนจัดกันอีกรอบหนึ่ง เอาเอาไว้ข้างหน้าเหมือนเดิมฮะเกโรเกโรอยู่ข้างๆกัน โอเคไป เดี๋ยวพัดเด็กเปิดก่อนฮะทุกคนตีธรรมดาไปเหมือนเดิมฮะแล้วก็ตีธรรมดาไป อืมแล้วก็สมันแขนเพราะว่ามีกระดูกหักแล้ว ตึ๊ดต้ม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 หกแสนสี่ประมาณรวมๆได้อยู่ที่หกแสนนะฮะยิงธรรมดาไปหนึ่งแสนห้า แล้วดูของผมนะเตะอืมเป็นไงสองแสนเออเยอะกว่า <laughs> เฮ้ยสามหมื่นหกฮะแล้วมาหาเงาไปอีกสี่แสนเก้าโดนต่อยมาห้าห้าแสนสอง แล้วตีมาไปอีกอืม แล้วก็หมัดโกเคซึ อืมบิคูริเวอร์อืมตู้มเป็นไงเจ็ดแสนแรงมากเลยเนี่ย ยิง
ไปเออสี่แสนโอเคไม่น้อยหน้าฮะมีสมันแขนบ้างฮะเฮ้ยตุ้มตุ้มตุ้มโอ้หกแสนนี่ หายแค่นิดเดียว ซอมบี้แมนก็นะมันเป็นสายแบบว่าเน้นความอึดเนาะ ว่าถ้ามันตายยากก็คือมีตายเกิดเยอะแต่ส่วนใหญ่ผมชอบแบบว่าสายโจมตีนะ <laughs> โอเคไว้ข้างหน้าเฮ้ยถือว่าดีฮะ โอเคจับว่าเด็กอืมใช้อันติดีเนี่ยไม่ไม่ต้องใช้หรอกจับว่าเด็กไม่ต้องใช้หรอกเตียนะไปฮะแล้วก็สวรรค์แชน ตบต้องแบบตายเออหกแสนสี่ฮะใช้ระเบียบไว้นะยิมนาไปหนึ่งแสนห้า แล้วก็เข้าไปเตะมาฮะอืมสองแสนสองแล้วปุ๊บปุ๊บไปเรียบร้อยสี่แสนเก้า โอเค แล้วก็จับพระเด็กใช้อันติมากเดี๋ยวไม่มีบาบาทฮะ เออโอ้ <laughs> damage มันแซงอันดับหนึ่งแล้วรับไม่ได้สี่แสนเจ็ดเนาะสวรรค์แชน อันดับหนึ่งต้องแก้มือฮะเออเออเป็นไงเจ็ดแสนเก้าแรงอยู่เพราะว่ายิงทีเดียวสี่แสนสามละเออเตะมาสองแสนหนึ่ง ปุ๊บปุ๊บไปเออบาคาเงา สี่ใหม่ละแย่ละครับคนเฮ้ยเฮ้ยมีโล่อยู่แต่ว่า เสียนั่นไปฮะกิโล ปัดโกให้สุด ตรงตรงเป็นไงหกแสน
ห้า แล้วก็สมันแขนบิดฉาเลย เออตรง damage ที่แรงเออห้าแสนเจ็ดโอเค ข้าวก็กดไลค์ด้วย